ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่หญิงเนาะค่ะ แม่หญิงนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยฝาแฝดเนาะค่ะ เป็นแฝดยิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเป็นแฝดยิ่งเป็น เครือญาติลูกหลานเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอามาอาบน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เอามาอุ้ม อาบน้ำแล้วเพิ่นว่ากะเด็กน้อยนั่นก็มาอุจจาระใส่มือเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าคันเพิ่นฝันแนวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมีโชคเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของแม่หญิงสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่หญิงพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หญิงค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะแม่หญิง สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่หญิงเนาะค่ะเบิ่งหันเพิ่นกะเข้าแม่นบ่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพิ่นกะเข้าเนาะงวดเบิ่งหัน งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดกะมาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะ ฝันจังไรค่ะแม่หญิงค่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝด
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยฝาแฝด
แม่นเอ่อ ฝันเห็นเด็กเด็กน้อยฝาแฝดก็เอาเขาไปอาบน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปอาบน้ำอัน มันก็ ขี้ใส่มือ
อืม
อาบน้ำให้แล้วขี่ใส่มือ
อาบพันเดียวมันขี้ใส่มือ
ขี่ใส่มือเบิดทั้งสองเหรอ
ขี้ใส่ผู้เดียว
มาแต่ไส
ฮะ
แม่หญิงเด็กน้อยฝาแฝดนี่
บ่ฮู้แต่ฮู้ว่าเด็กน้อยฝาแฝดผู้หญิง
อื
ผู้หญิงเบิด
ม
ผู้หญิงทั้งสอง
ในความฝันนั่นก็รู้สึกบ่ว่าเป็นเด็กน้อยมาแต่ไสเป็นหลานเจ้าของหรือเป็นผู้ใด
เป็น เป็น ญาติเจ้าของนี่ล่ะเป็นเป็นซุ่มเป็นอันลูกหลานเจ้าของ
โอ้ เป็นซุมเป็นแซงเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่น
แล้ว
ค่ะ
ในความในใจเห็นบอกว่าเป็นซุ่มเป็นแสงเจ้าของ
แม่นเป็นลูกเป็นหลานเจ้าของ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นลูกของไผบัดนี้
จำบ่ละบ่จำบ่ได้
อื
แต่ว่าหันเป็นแฝดซุ่ม
ม
แม่นแม่นเป็นแฝดซุ่ม
เจ้าของ
อืม
เจ้าของ
เพิ่นแฝดหญิงหรือแฝดชาย
เป็น
แฝดหญิง
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำให้เพิ่นเพิ่นก็ขี้ใส่มือเนาะเต็มมือ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสองมื้อเลย
แม่แม่น
ขี่จักคนนี่
ขี้คนเดียว
ขี่คนเดียวเนาะ
แม่น
อืม
อุจจาระใส่มือเต็มมือ
ค่ะ
บ้านนี้ ก็เลยอันอาบน้ำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วกับอันไปอะอันนุ่งเสียอัน ทาแป้งให้เพิ่นเพิ่นว่าเลขล่างมีศูนย์เด้อเพิ่นว่า
บอกเลขพร้อม
อืม
แม่นเลขล่างมีศูนย์เพิ่นว่า
ค่ะ โอ
ค่ะ
ศูนย์ตัวอันจักอันเพิ่นหันบอกศูนย์ตัวเดียวนั่นนะ
้ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่ามีศูนย์เพิ่นว่า
แม่นอาบน้ำทาแป้งให้เพิ่นเรียบร้อยเพิ่นก็บอกว่าเด็กล่างมีศูนย์เด้อเพิ่นน่ะ
โอ้เพิ่นบอก
แม่น
เด็กน้อยใหญ่ปานใดคะ เด็กน้อยฝาแฝด
อันเด็กน้อยปีกว่าๆนี่ล่ะซ้ำปีกว่าๆ
ค่ะ
เว้าก็บ่ทันเป็นเนาะ
สี่กว่า
แม่น
แต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นเว้าได้
แม่นกำลังเด็กน้อยกำลังหัดเว้าน่ะ
ค่ะ เพิ่นบอกทั้งสองหรือบอกผู้เดียว
บอกผู้เดียวอันอาบน้ำทาแป้งให้เพิ่นเรียบร้อยเพิ่นว่าอัน
ผู้ ผู้เพิ่นขี้ใส่มือบ่ค่ะบอก หรือแม่นหรือผู้ใด
แม่นผู้เพิ่นขี่ใส่มือ
อ๋อ
เพิ่นก็ว่าอันเด็กล่างมีศูนย์เด้อเพิ่นน่ะ
อื
อืม
มค่ะ
ค่ะ
เพิ่น
ลังเออ
เพิ่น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 บอกแล้วก็ได้ได้ให้ให้กินข้าวป้อนข้าวป้อนหยังบ่
บ่ได้ป้อนเดี๋ยวล่ะก็หูเมียก่อนนั่นติล่ะเพิ่นบอกแล้วก็หูเมีย
อืม ค่ะเพิ่นบอก
ก็ก็ก็ความคิดก็คือแต่ว่าอื้อต้องมีเอาเอาหาแต่ว่า
โอ้ค่ะ
เอาหามาใส่
แม่น
ความคิดป้าแลงนี่คือ้ใส่ห้าเข้าไปเนาะ
โอ ค่ะค่ะ
แม่น
ใส่หาก็แปลว่าหาศูนย์บ่
แม่นถ้า แม่นศูนย์ห้า
ความหมายนี่คือขี่ใช่ไหมบ่
แม่นมือก็หาวะ
อืม
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เอาหาใส่
บาดนี้คันแม่หญิงฝันแบบนี้ว่าเด็กน้อยมาขี้ใส่มือนี่ หมานบ่
หมานซุเที่ยเคยได้เงินแหล้ว
โอ
โอ้
ค่ะค่ะ
ได้เงินติถ้า
แสดงว่างวดนี้นี่แม่หญิงนี่สิหมานอย่าง
เนาะ
ถ้าถ้า
คักเลยล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าสามตัวเอาหนึ่งหนึ่งสี่สี่
โอ้
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองตัวเอาศูนย์แม่น
ผู้หญิงบ่ค่ะ ผู้หญิงสองคนเนาะ
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า
ค่ะค่ะ
สองตัวเอาศูนย์ห้า
แม่น
หนึ่งสี่สี่กับศูนย์ห้า
บัดอายุผู้ฝันก็ห้าสิบปีพอดี
อื
โอ
ห้าสิบปี
ม
้ ค่ะเข้ากันพอดี
เข้ากันอีกเนาะ
อืมเข้ากัน
เนาะ
เข้ากัน
หนึ่งนี่ก็แปลว่าเด็กหน่อยเนาะเด็กหน่อยผู้หญิงเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
เด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นว่าถามหมู่เพิ่นว่ามันเป็นสีเพิ่นว่า
สี่สี่ ค่ะ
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 ก็เลยหมู่ว่าเอาหนึ่งสี่สี่ใส่เพิ่นว่า
หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
สี่สี่
แต่ที่ แม่นแต่ที่มักนั่นมักศูนย์ห้า
ค่ะ
อืม
มักศูนย์ห้าห้าศูนย์
แต่ว่าก็อย่าลืมหนึ่งสี่สองนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยผู้หญิงสองคน
สองคน แม่ค่ะ
ก็กันไว้นำแหน่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าแม่หญิงนี่เพิ่นปกติเพิ่นฝันเห็นขี้นี่เพิ่นสิมักมีโชคแล้วก็มักสิได้เงินได้ทองเนาะค่ะเนาะ
เป็นผู้ฝันแม่นเนาะ
แต่
ฝันนี่ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะแม่หญิง
ค่ะ
ฝันมือวันพระ
โอ
อ๋อฝันคื
คืนวันพระ
้
อืม
นวันพระ
ขึ้นมันค่ะ
คืนวันพระเนาะ บาดนี้เป็นจั่งใดรอบนี้บ่ฝันว่ามีผู้มาบอกอีกบ่แม่หญิง
ค่ะ
บ่บ่บอกแต่เด็กน้อยนี่ล่ะมันว่าอันเด็กล่างมีศูนย์เพิ่นว่านี่ล่ะ
โอ้
อืม
โอ้ ก็ถือว่าสำคัญเนาะความฝันนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าคือจั่งคลิปก่อนก่อนเนาะ ก็โดนเติบแล้วที่แม่หญิงเพิ่นปล่อยตัวเลขไปห้าสี่สี่เนาะ ก็เต็มๆเนาะแม่หญิงเนาะ
แม่น
ค่ะ รอบนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาติดตามแนวทางความฝันกับแม่หญิงอีกก็หวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านสิ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เพื่อเฮาสิโชคสิหมานนำกันเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะ มีสี่มาอีกแล้ว
ค่ะ
เป็น หนึ่งสี่สี่ หนึ่งหนึ่งสี่ จั่งซี้ได้บ่แม่หญิง
อาจสิได้
เนาะ เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ
เพราะว่าเด็กน้อยมันสองคน
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งนี่แหละ
แม่นค่ะ
ค่ะ
แม่หญิงมักบ่ หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งนี่นะ
คันแม่นแม่หญิง
สี่หนึ่งหนึ่ง
คันแม่นแม่หญิงซื้อนี่สิซื้อตัวใดกะว่า
ศูนย์หา
ศูนย์ห้า
ตัวเดียวเลยบ่
แม่น
เพราะว่าแม่หญิงเพิ่นมักศูนย์ห้า
เพิ่นมักศูนย์ห้า เนาะอ้าว
ค่ะ กะดันไปตรงกันกับอายุเพิ่นนำ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยขี่ใส่มือนี่เด็กน้อยก็บอกแล้วว่าศูนย์แม่นบอกค่ะ
แม่น
อืม
บ้านนี้มือนี่ก็หาเนาะ
แม่น
ขี่แค่ขี่ใส่เต็มมือ
แม่น
โอ
เด็กน้อยก็หาเพิ่นก็ได้มักศูนย์หา
้
ค่ะ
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 แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านนี่แปลเป็นจังไดกะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากะบ่ชำนาญเรื่องแปลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่เก่านี่แม่หญิงเพิ่นแปลเลขแม่นเดะ
ค่ะเพิ่นก็แปลแม่น
ตัวเลขของเพิ่นคันปล่อยมาหรือว่าคันแม่นเพิ่นฝันจั่งใดนี่ก็เข้าเต็มๆล่ะแบบบ่ได้กลับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแม่หญิงหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะแม่หญิงเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของแม่หญิงเนาะค่ะแม่หญิงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเด็กน้อยฝาแฝดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้เอามาอุ้มเนาะค่ะกะเด็กน้อยนี่ก็มาอุจจาระใส่มือแม่หญิงเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มาบอกเลขแม่หญิงนำเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สองหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะกะเลขศูนย์ห้านี่ก็คือแม่หญิงเพิ่นมักเนาะค่ะอายุของแม่หญิงนี่ก็ห้าสิบปีค่ะท่านผู้ชมให้ตัดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัดหน้าตัดหลังเอากลับนำเนาะค่ะหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะขันผู้ใดยังบ่ท่านติดตามก็ขอฝากส่องเจ้คำสามตัวเต็งนำค่ะก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ